สมมติว่าศาลชั้นต้นสั่งเราก็อุทธรณ์คำสั่งถ้าศาลชั้นนั้นบอกว่าไม่ได้อยู่ดีอุทธรณ์คำสั่งแล้วก็ฎีกาคำสั่งได้นะคะคือพูดง่ายๆว่าหลักการง่ายๆเลยก็คือถ้าสมมุติขอแล้วไม่ให้อุทธรณ์คำสั่งถ้าอุทธรณ์แล้วไม่ให้ฎีกาคำสั่งอย่างนี้ถ้าเป็นศาลชั้นต้นนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นการขอประกันตัวชั่วคราวในศาลชั้นอุทธรณ์ค่ะศาลชั้นอุทธรณ์จะเป็นคนสั่งว่าให้ประกันตัวหรือไม่คราวนี้พอศาลชั้นอุทธรณ์บอกไม่ให้ประกันตัวเราก็ฎีกาคำสั่งประมาณนี้นะคะดังนั้นก็คือถ้าสมมติว่าศาลไม่อนุญาตเราก็สามารถที่จะอุทธรณ์หรือฎีกาคำสั่งได้ตามขั้นตอนของกระบวนการของกฎหมายต่อไปค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราอุทธรณ์คำสั่งหรือฎีกาคำสั่งไปแล้วไม่ให้ก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ที่จะให้เรายื่นขอประกันตัวหรือขอปล่อยตัวใหม่คือมีความสามารถจะประกันกี่รอบก็ประกันค่ะมีความสามารถจะยื่นกี่รอบก็ยื่นได้เพราะว่าไม่ได้ตัดสิทธิ์ไม่ใช่ว่ายื่นครั้งเดียวแล้วจบหรืออุทธรณ์ครั้งเดียวแล้วจบเราสามารถที่จะยื่นได้เรื่อยๆตามเหตุที่มีการเกิดว่าเรายื่นคำร้องขอประกันตัวไปแล้วเนี่ยเราศาลพิจารณาไม่ให้ประกันตัวตัวผู้ขอประกันหรือขออนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวสามารถทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะเราก็ต้องขอเพื่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงานมอเตอร์ลอ Channel ด้วยนะคะอย่างที่ดาวเคยบอกในคลิปที่แล้วนะคะว่าเวลาที่ศาลเขาจะพิจารณาให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัวเนี่ยหรือศาลท่านจะสั่งอะไรเนี่ยนะคะท่านเนี่ยจะต้องมีประมวลกฎหมายเป็นตัวยึดก็คือท่านต้องสั่งตามกฎหมายเท่านั้นคราวนี้ในการที่ท่านจะไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือให้ประกันตัวเนี่ยนะคะท่านก็จะมีหลักการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาคดีความอาญามาตรา 108/1 ค่ะซึ่งก็จะมีอยู่ 5 อนุด้วยกันอนุที่ 1 ก็คือผู้ต้องหาหรือจำเลยอาจจะหลบหนีเหมือนที่ดาวพูดคลิปที่แล้วว่าถ้าหากพิจารณาดูแล้วเขามีโอกาสจะหลบหนีเช่นความเสียหาย 50 ย้ายประเทศได้เลยอะดังนั้นเขาก็อาจจะย้ายประเทศถ้าแบบนี้ศาลก็จะให้หลักการว่าเกรงว่าจำเลยจะหลบหนีจึงไม่อนุญาตให้ประกันตัวอย่างนี้นะคะในคำสั่งของศาลท่านก็จะเป็นแบบนี้อนุ 2ค่ะผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานคือเราต้องเข้าใจด้วยนะคะว่าเวลาที่ผู้ต้องหาเนี่ยแบบเป็นผู้ต้องหายกตัวอย่างเช่นเป็นข้อหาข่มขืนที่กำลังดังๆแล้วก็เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เป็นผู้มีอำนาจเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นผู้มีเงินอาจจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานที่ว่านั้นเช่นมีผู้เสียหาย10คนอย่างเงี้ยอาจจะไปบล็อกสัก9คนเช่นไปเจรจาตกลงค่าเสียหายโน่นนี่เพื่อที่จะให้ตัวเองไม่ต้องติดคุกถูกไหมคะมันก็คือการไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือแม้กระทั่งอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับการสืบสวนของพนักงานสอบสวนอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไปสอดไส้ กหรือว่าใช้ทางลัดหรือใช้อะไรก็ไม่รู้นะคะแต่แน่ๆว่าอาจจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานได้ถ้าแบบนี้ศาลก็จะไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวหรือให้ประกันตัวนะคะข้อที่3ค่ะผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นคดีทำร้ายร่างกายเนาะเหมือนที่ดาวยกตัวอย่างในคลิปที่แล้วว่าแบบสองกลุ่มตีกันอย่างเงี้ยแล้วคราวเนี้ยอาจจะไปเช็คบิลคู่กรณีที่เป็นผู้เสียหายอย่างเงี้ยค่ะอาจไปก่อเหตุขึ้นอีกแทนที่ว่าถ้าถูกขังก็อาจจะต้องรอแค่พิจารณาคดีใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่ถูกขังอาจจะออกไปไปเจอคู่กรณีแล้วมีการตีกันอีกอาจจะทำให้กลายเป็นคดีงอกขึ้นมาอีกคดีหนึ่งอย่างเงี้ยศาลก็จะไม่อนุญาตให้ประกันตัวนะคะข้อที่4ผู้ร้องขอประกันหรือหลักประกันไม่น่าเชื่อถือคือจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยจะมีข้อนี้หรอกนะคะแต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นหลักประกันไม่เพียงพอหรือว่าคนที่ขอประกันตัวหรือว่าผู้ที่ขอประกันตัวดูแล้วไม่น่าจะมีความสามารถที่จะติดตามหาตัวจำเลยมาคือในข้อนี้ดาวอธิบายเพิ่มอย่างนี้นะคะว่าถ้าสมมติว่าในการประกันตัวเนี่ยดาวจำได้ว่าดาวพูดไว้แล้วว่ามีทั้งเงินมีทั้ง แม้กระทั่งไม่เชื่อถือตัวผู้ต้องหาเองที่ขอประกันตัวเพราะบางครั้งเนี่ยการยื่นขอประกันตัวหรือขอปล่อยตัวชั่วคราวก็จะเป็นตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเองที่ยื่นคำขอนะคะข้อที่ 5 การอนุญาตให้ประกันตัวจะเป็นอุปสรรคหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อการสอบสวนของเจ้าพนักงานหรือการดำเนินคดีในศาลก็ถ้าดาวพูดไปดาวก็น่าจะพูดไปแล้วคล้ายๆกับที่ดาวบอกในข้อที่2เนาะผู้ต้องหาหรือจำเลยจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานพยานหลักฐานในข้อ2เนี่ยอาจจะเป็นทั้งตำรวจหรืออาจจะเป็นทั้งตัวผู้เสียหายส่วนข้อที่5เนี่ยเป็นอุปสรรคที่อาจจะไปมีผลกระทบกับพนักงานสอบสวนคืออาจจะมีความเสียหายต่อการสอบสวนทำงานไม่เต็มที่ยกตัวอย่างที่ดาวพูดไปเมื่อกี้ว่าอาจจะเป็นผู้มีอิทธิพลถูกไหมเป็นผู้มีชื่อเสียงเป็นผู้มีแบบแหมมีญาติเป็นพันโทพันตรีอย่างเงี้ยแน่นอนว่าพอออกไปอาจจะไปใช้พันโทพันตรีมาช่วยดูแลคดีอย่างเงี้ยค่ะแทนที่ว่าคดีเนี่ยจะสามารถสอบสวนได้โดยปกติวิสัยเช่นพนักงานสอบสวนทำงานตามหน้าที่ได้เป๊ะเวอร์วังอลังการแต่เผอิญว่าตัวผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยนะคะเกี่ยวข้องเป็นลูกเขยเป็นลูกอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้การสอบสวนนั้นมีผลกระทบสมมติว่าศาลชั้นต้นสั่งเราก็อุทธรณ์คำสั่งถ้าศาลชั้นนั้นบอกว่าไม่ได้อยู่ดีอุทธรณ์คำสั่งแล้วก็ฎีกาคำสั่งได้นะคะคือพูดง่ายๆว่าหลักการง่ายๆเลยก็คือถ้าสมมติขอแล้วไม่ให้อุทธรณ์คำสั่งถ้าอุทธรณ์แล้วไม่ให้ฎีกาคำสั่งอย่างนี้ถ้าเป็นศาลชั้นต้นนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นการขอประกันตัวชั่วคราวในศาลชั้นอุทธรณ์ค่ะศาลชั้นอุทธรณ์จะเป็นคนสั่งว่าให้ประกันตัวหรือไม่คราวนี้พอศาลชั้นอุทธรณ์บอกไม่ให้ประกันตัวเราก็ ฎีกาคำสั่งประมาณนี้นะคะ ดังนั้นก็คือถ้าสมมติว่าศาลไม่อนุญาตเราก็สามารถที่จะอุทธรณ์หรือฎีกาคำสั่งได้ตามขั้นตอนของกระบวนการของกฎหมายต่อไปค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอุทธรณ์คำสั่งหรือฎีกาคำสั่งไปแล้วไม่ให้ ก็ไม่ได้ตัดสิทธิ์ที่จะให้เรายื่นขอประกันตัวหรือขอปล่อยตัวใหม่ คือมีความสามารถจะประกันกี่รอบก็ประกันค่ะ มีความสามารถจะยื่นกี่รอบก็ยื่นได้ เพราะว่าไม่ได้ตัดสิทธิ์ไม่ใช่ว่ายื่นครั้งเดียวแล้วจบ หรืออุทธรณ์ครั้งเดียวแล้วจบ เราสามารถที่จะยื่นได้เรื่อยๆ ตามเหตุที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ